ครับสำหรับการเข้าใช้งานเอ่อ OneDrive นะครับ ให้เราพิมพ์คำว่า OneDrive dot com นะครับที่ address bar ตัวนี้นะครับ แล้วก็กด enter นะโปรแกรมจะพาเรามาที่หน้าแรกของเอ่อ Microsoft OneDrive นะครับ จากนั้นเราก็คลิกนะครับ ลงชื่อเข้าใช้นะฮะก็ใส่เอ่อ username ของเรานะครับ ซึ่งนะครับ username ก็อย่าลืมว่าส่วนหน้าก็คืออรหัสนักศึกษาของเรานะครับ ตามด้วย at o สาม หก ห้า b s r u ac th นะครับ พอเราคลิก next นะโปรแกรมในครั้งแรกโปรแกรมก็จะให้เราใส่ password นะครับ ซึ่งอันนี้ของอาจารย์ได้ใส่ password เอาไว้แล้วนะครับ งั้นก็จะข้ามโปรแกรมจะข้ามขั้นตอนการใส่ password ไปให้ครับในหน้าแรกนะครับ เมื่อเราเข้ามาเนี่ย โปรแกรม OneDrive เนี่ยจะแสดงไฟล์ต่างๆที่เเราสร้างเอาไว้หรือใช้งานเอาไว้อยู่นะครับ แถมยังบอกสถานะด้วยว่าไฟล์ไฟล์นั้นเนี่ยอยู่ในสถานะอะไรนะครับ คราวนี้อย่างที่อาจารย์บอกแล้วว่าตัวชุด Microsoft Office สามหกห้า เนี่ยใช้งานได้ทั้งแบบออฟไลน์และออนไลน์นะฮะคำว่าแบบออนไลน์ก็คือเราใช้งานผ่านตัวเว็บเบราว์เซอร์นะครับ เราใช้งานผ่านเว็บเบราว์เซอร์ ซึ่งการก็คือการที่เราจะต้องเออต่ออินเทอร์เน็ตนั่นเองนะครับ คราวนี้นะเดี๋ยวอาจารย์จะลองเปิดไฟล์ดูนะครับนี่นะฮะซึ่งโปรแกรมนะก็จะเปิดโปรแกรมเอ่อ PowerPoint ผ่านทางเว็บเบราว์เซอร์ที่เราใช้อยู่นะครับ ข้อดีของการใช้งานแบบออนไลน์ก็คือเราไม่ต้องดาวน์โหลดโปรแกรมมาติดตั้งไว้บนเครื่องของเรานะครับ แล้วเราสามารถที่จะเอาไปใช้งานได้บนคอมพิวเตอร์เครื่องไหนๆก็ได้นะครับ แต่ว่าพอใช้งานเสร็จแล้วเนี่ยนะฮะเราก็เพียงแต่ไป log out นะฮะไปทำการ sign out ออกจากเว็บไซต์นั้นเท่านั้นเองนะครับ การปิดโปรแกรมนะฮะการปิดหน้าปิดหน้าเว็บเบราว์เซอร์เฉยๆเนี่ยอาจจะยังไม่ได้ทำให้เรา sign out ออกมาก็ได้นะครับ ดังนั้นคนที่มาใช้งานเครื่องต่อจากเราเนี่ยอาจจะสามารถที่จะเข้ามาใช้งานตัว username อันนี้ของเราได้นะครับ ดังนั้นการเมื่อใช้งานเสร็จแล้วขอให้เรา sign out ออกทุกครั้งนะครับนะครับ ตัว โปรแกรมนะฮะก็จะ ทำงานได้เหมือนบนตัว ที่เป็น Desktop Application หมดทุกอย่างนะครับ คราวนี้นะถ้าบอกว่าเอ๊ะฉันมีโน้ตบุ๊กของฉันอยู่ นะครับเราอยากเราสามารถที่จะดาวน์โหลดตัว ชุดโปรแกรม Microsoft Office มาติดตั้ง ได้ นะครับ โดยนะฮะให้คลิกตรงนี้นะครับบ้านสมเด็จเจ้าพระยาตรงนี้ ครับ โปรแกรมจะพาเราไปอีกหน้าหนึ่งนะครับให้เราคลิกที่ install นะฮะ ตรงนี้นะฮะ install Microsoft สามหกห้า App นะฮะเราก็คลิก install ตรงนี้ซ้ำอีกที นะครับตรงนี้เนี่ยเราก็สามารถที่จะเลือกได้ว่าจะให้ตัว Microsoft Office ของเราเนี่ยนะแสดงผลเป็นภาษาอะไร นะครับนั้นของอาจารย์ก็เลือกไว้เป็นภาษาอังกฤษนะฮะเวอร์ชันหกสิบสี่ บิต นะครับก็คลิกที่ install Office นะครับพอพอคลิกแล้วเนี่ยโปรแกรมก็จะแสดง pop-up ขึ้นมานะครับถ้าเราอยากที่จะบันทึกนะหรือเซฟไฟล์นี้เก็บเอาไว้ก่อนแล้วค่อยไปติดตั้งที่หลังก็ให้คลิกที่เซฟไฟล์ นะครับแล้วก็เซฟ นะพอเซฟเสร็จแล้วก็กด Open นะฮะ ตัวโปรแกรมก็จะเปิด จะเริ่มทำการ ติดตั้งให้เรา นะครับ พอติดตั้งเสร็จเนี่ยนะครับชุดโปรแกรมของ Microsoft Office ก็จะมาปรากฏอยู่ที่ Start Bar นะฮะโปรแกรมบาร์ตรงนี้นะครับ แต่เนื่องจากอันนี้นะฮะอาจารย์เอา ลากตัวไอคอนต่างๆของโปรแกรมเนี่ยมาติดตั้งไว้ที่ Sidebar แล้วนะครับจึงไม่ปรากฏอยู่บน Startup ตรงนี้นะครับ คราวนี้นะฮะเดี๋ยวอาจารย์จะสอนกัน จะแนะนำนะครับตัวโปรแกรม OneDrive นะครับซึ่ง นะครับที่มุมตรงนี้ นะครับก็จะเป็น จุดรวบรวมให้เราไปยังตัวโปรแกรมต่างๆนะครับซึ่ง OneDrive เนี่ยนะฮะก็จะให้เมล นะฮะให้อีเมลด้วยนะครับโดยอีเมลที่จะเข้าใช้งานก็คือ เป็น username เดียวกับเรา นะครับ พอเข้ามาก็จะเข้าสู่หน้า อีเมล นะครับ เราก็สามารถที่จะเช็คอีเมลต่างๆได้ นะครับ คราวนี้นะครับ ขอให้เราคลิกไปที่ OneDrive นะครับ หน้า OneDrive ก็คือหน้านี้นี่เอง นะครับ คลิกไปที่ My File นะครับ บนนี้เนี่ยถ้าเป็นของนักศึกษาก็จะเป็น หน้าเปล่าๆนะครับ อาจจะมีโฟลเดอร์อยู่แค่ไม่กี่โฟลเดอร์ นะครับ OneDrive เนี่ยก็เหมือนกับ เอ่อ Cloud นะฮะทั่วๆไปก็คือใช้เก็บข้อมูล นะใช้เก็บข้อมูลต่างๆนะครับ เราสามารถที่จะอัปโหลดไฟล์ต่างๆของเราขึ้นมาเก็บไว้บน OneDrive นี้ได้นะครับ ซึ่ง อาจารย์ของอาจารย์เองเนี่ยได้หนึ่งร้อยจิกะไบต์ นะครับ ของนักศึกษาอาจารย์ไม่แน่ใจน่าจะเป็น ห้าสิบจิกะไบต์ นะถ้าอาจารย์จำตัวเลขไม่ผิด นะครับ คราวนี้นะวิธีการที่เราจะอัพ ไฟล์ขึ้นมานะครับ เราก็คลิกไปที่ My File ก่อน นะฮะเพื่อที่จะเข้าสู่ พื้นที่จัดเก็บ ไฟล์ของเรานะครับ แล้วก็คลิก add new นะครับ ตรงนี้นะฮะอันนี้โฟลเดอร์อันนี้ก็คือเป็นการสร้างโฟลเดอร์สำหรับจัดเก็บไฟล์ นะครับอาจารย์ลองคลิกนะฮะ โฟลเดอร์นะครับโปรแกรมก็จะให้ตั้ง ชื่อโฟลเดอร์ นะครับว่าเป็นโฟลเดอร์ชื่ออะไรอาจารย์ก็ test นะฮะสมมติ test แล้วก็ยังสามารถที่จะเปลี่ยนสี นะสีเปลี่ยนสีโฟลเดอร์ได้ด้วยอาจารย์ตั้งเป็นสีเขียวคลิก create นี่ครับมาแล้ว นะฮะ อันนี้ก็คือการสร้างโฟลเดอร์ นะครับคราวนี้อาจารย์จะเข้าไปในโฟลเดอร์อาจารย์ก็คลิก นะครับ การอัปโหลดไฟล์ขึ้นมาจะทำได้สองวิธีก็คือการอัปโหลดทีละไฟล์ นะอันอัปโหลดตัวไฟล์อย่างเดียวเลยก็คลิกที่ไฟล์อัปโหลด นะครับโปรแกรมก็จะเปิดหน้า pop-up นะฮะเราก็ เลือกนะครับไปยัง โฟลเดอร์ต่างๆนะที่ที่มีไฟล์ที่ต้องการ นะครับเราสามารถที่จะคลิกนะฮะหนึ่งไฟล์ นะฮะคลิกได้ทีละไฟล์นะครับแต่ถ้าต้องการเลือกหลายๆไฟล์พร้อมๆกันให้กด Ctrl นะกดปุ่ม Ctrl ค้างไว้ นะครับแล้วก็ คลิกเลือกนะครับเราจะเลือก จะทำให้เราสามารถคลิกเลือกได้มากกว่าหนึ่งไฟล์ต่อหนึ่งครั้งแล้วก็กด Open นะครับโปรแกรมก็จะเริ่มทำการอัปโหลดนะฮะตรงนี้นะครับ Uploading three item ครับ